โอเค สวัสดีครับ คือ GornnerStickman ครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวเกมที่ชื่อว่า Five Nights at Freddy กันครับ ก็คือว่าผมไปทดลองเล่นครั้งแรกเนี่ย คือเพื่อนผมมาซื้อเกมมาให้ฝากมาให้อ่ะ แล้ว ผมก็เลยลองเล่นอ่ะ คนที่ซื้อมาให้น่ะก็คือหยกที่มาเล่น Team Fortress นะ ไอคนนั้นอ่ะ ทุกคนคงรู้จักนะ นั่นไงมาละ โอ้โห อุ้ย เสียงโทรศัพท์ โทรศัพท์ก็มาละ
Hello? Hello, hello?
โอเคก็ คือจะบอ
I wanted to record a message for you
ก ว่าไอ้คนที่โทร มานั้นอ่ะชื่อว่า
to help you get settled in on your first night.
Phone Guy ซึ่งไอ้คนเนี้ย
I actually worked in that office before you.
ชอบทิ้งเสียงให้เรามาฟังทุก ครั้ง
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so
ผมก็ไม่รู้ทำไม เขาอาจจะขี้เกียจคุยก็ได้มั้ง ซึ่ง
I know it can be a bit overwhelming,
ผู้ชายที่เรา เป็นคนนั้นอ่ะที่เป็น
but I'm here to tell you
ยามอ่ะ
there's nothing to worry about.
อุ้ยตกใจ
You'll do fine.
ก็ตัวเราจะ
So let's just focus
ชื่อไม้เป็นยามคน หนึ่ง
on getting you through your first
จะบอกไอ้ตุ๊กตาสามตัวนั้น
okay?
ตัวนี้ชื่อว่าโบ นี่
Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
เป็น ตุ๊กตากระต่าย ส่วน นี้คือจิก้า เป็นตุ๊กตา ไก่ลูกเจี๊ยบ
It's kind of a legal thing, you know.
แหละ บางคนชอบเรียกว่าเป็ด ไม่รู้ ทำไม
Welcome to Freddy Fazbear's Pizza,
คล้ายๆเป็ดซะด้วยนะ
a magical place for kids and grown-ups alike,
และตัว นี้ชื่อเฟรดดี้ เป็นหมี
where fantasy and fun come to life.
ก็นั่นแหละ อุ้ย
Fazbear Entertainment is property and premises have been thoroughly cleaned and bleached, and the carpets have been replaced.
โอเคก็ ซึ่งเราเนี่ย จะเป็นยามอ่ะ เราก็คอยเฝ้าอะไรบาง อย่าง
Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know,
แล้วสิ่งนี้ ทุกคนคง รู้จักว่ามัน
but there's really nothing to worry about.
คืออะไรอ่ะ ไอตัวที่อยู่ข้างในเนี่ยมันชื่อฟ็อกซี่
The animatronic characters here
บางคนคงรู้จัก
do get a bit quirky at night, but do I blame them?
เฮ้ยรำคาญจริงเลย วางสายแม่งเลยสัตว์ เฮ้ยพวกนี้ทำโดดดื่มน้ำชิวๆ เพิ่งซื้อน้ำเขียวมาเมื่อกี้อะ <laughs> มีแล้ว นี่ขนาดยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเนี่ย ตี 1ละดูแบตอ๋อ ว้าย นั่งตากพัดลมชิวๆ ที่ผมสงสัยว่า เออ เฮ้ย แล้วแบตเตอรี่ ตกใจเลย แบตเตอรี่ตรงเนี้ย ข้างล่างเนี้ย ว่าทำไมแบบ อย่างไรวะ เนี่ย แบตเตอรี่ตรงเนี้ย ใครร้องตะลีดับตับตับตับแล้วตับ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 โอ้ย นี่จะร้องเป็นแดนทำไมวะ แม่รำคาญจริง นี่เราเป็นยามอะไรเนี่ย นั่งไปชิวๆ นั่งไปนั่งมาไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอุ้ย ไม่มีอะไรทำนะ โอเค แล้วก็ต่อกันเรื่องไฟฟ้านะ ไอ้นี่ก็เปิดไฟใช่ไหม ตอนนี้ก็สามารถเปลี่ยนตัวอะไรได้นะ นี่ก็เหมือนกันแหละ มันก็เป็นธรรมชาติแหละ โอ้ย พวกนี้ยังไม่หายเลยเซ็งจริง โอเค ผมก็จะมาบอกว่าสิ่งที่ผมห่วงที่สุดที่ไม่ใช่สามตัวเนี้ย มันคือไอ้พวกไอ้นี่แหละ ที่ผมห่วง เพราะว่า ไอ้เจ้าฟ็อกซี่เนี่ยมันชอบโผล่มาทุกครั้งแหละ ผมกลัวมากไอ้ตัวเนี้ย sorry out of order นั่นแหละคือที่ผมกลัว ดูไปดูมามันก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น แบตก็ลดตั้ง กระต่าย โอ้โห มาแบบดิจิตอลเลยนะเพ่เพ่ครับใจเย็นนะครับ โอ้ย เฮ้ย อ๋อ นี่ตุ๊กตา ซึ่งไอ้หุ่นยนต์ตัวเนี้ยมันเป็นหุ่นยนต์ที่ใส่พวกชุดนี้แหละ อย่าง เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอเคก็ขออภัยด้วยนะที่ พอดีผมไปมีอะไรยุ่งไม่รู้ล่ะเอาเฮ้ยกระต่ายโอ้ไอตัวนี้แหละ โคตรห่วง โอ้ซิก้าครับเฮ้ย บอนนี่เฮ้ย บอนนี่ไม่นะ บอนนี่นะอยู่ไหนบอกมาเลย เฮ้ย บอนนี่ครับพี่ครับใจเย็นครับเฮ้ย กล้อง โอ้ฟ็อกซี่ยังอยู่ โอ้ยโคตรกลัวเลยเฮ้ย ปิดกล้องเปิดไปซ้ำมาเดี๋ยวเจอบอนนี่หลอกตัวจริง มันอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยโคตรกลัวเลยตอนนี้ โอ้ย โอ้โห พี่ครับ ทำผมสกลัวเลย ผมก็เลยปิดประตูค้างไว้ไงเมื่อมันวางจริงๆ บอนนี่ฟ็อกซี่ไอ้ฟ็อกซี่นี้ตัวนี้ผมโคตรกลัวฮะ กลัวมากอะ จริง ไอ้ตัวนี้แหละ ที่มันทำผม ตกใจแทบร้องไห้อะ ที่ผมเล่นในโทรศัพท์อะ เก็ตปะ ตกใจเลย อุ้ยชิบหายแล้ว โอ้ยเฮ้ยโอ้ย โคตรกลัวเลยเกมนี้ เอาหายไปไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ปิดก่อนปิดก่อนเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ไม่มีอะไรนี่ เปิดเลย ไม่มีอะไรนะ โอ้ยบอนนี่อยู่นี่ โอ้ยเปิดไฟทำไม โหบอนนี่ เฮ้ยเดี๋ยวสักครู่แป๊บ โอ้ยน่ากลัวไม่รู้เนี่ย โอ้โหผมไม่น่าเลย พอดีผมมีธุระส่วนตัวขออภัยด้วยนะ เอาเฮ้ยจิก้าเฮ้ยเป็ด โอ้ยเป็ดมันอยู่เอ้า ผมไม่รู้อยู่ไหนเนี่ยเอ้า เฮ้ย โอ้โหผมกลัวมากเฮ้ย เดี๋ยวฟ็อกซี่โอ้ยฟ็อกซี่ เฮียไม่ นั่นนายจะทำให้ฉันน่ากลัวนะ ว้าย โอ้ยอีกระต่ายอีกระต่ายสารเลวเฮ้ย มัน เจอแน่เจอ GornnerStickman ตบมาเอาไงฮะ โอเคผมก็ต้อง ถ้าคืนนี้ผมเล่นชนะปุ๊บนี้ผมต้องขอแค่คืนเดียวนะ เพราะว่าคืนเนี้ย เป็นผมแค่ทดลองเล่นครั้งแรกนี้ผมก็แพ้ใช่ปะ โอ้โหไอ้โบนี่ไปเหอะ ไอ้จิก้าจิก้าปิกาจูถุย เฮ้ยซิก้าจิก้าใจเย็นครับพี่ มาไหมเนี่ย โอ้ย คือผมพูดตามความจริงแล้วว่า เอ้าไอ้โบนี่ไปแล้วไม่บอกอะ แต่ผมว่าต้องปิดอยู่ดีแหละอ้าวโอ้โห ว้าย โอ้โห อีเป็ด อีเป็ด โอ้ย ผมปิดสองข้างอะ ไอตัวนี้แหละปัญหาใหญ่ครับ โอ้ย มาดิ มาไม่กลัว ไม่กลัว แม่ทำหน้าหื่นด้วยนะโอ้ยอย่าละดิโอ้ย ไปแล้ว เย้ ว้าว เย้ โอเค อย่าลืม subscribe นะครับ เพราะผมแค่เล่นคืนนี้ผมก็จบแล้ว